สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูขอต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงกับกุ้งแช่ค่ะ เรามาอัปเดตดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายนนี้กันนะคะ ชาวราศีธนูเป็นอย่างไรให้ไพ่ช่วยแนะนำ guideline เนาะส่วนของเดือนพฤษภาคมก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่คลิปเก่าๆ ส่วนคลิปเดือนถัดไปกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งด้วยแล้วก็จะได้เตือนนะคะ ได้รับฟังก่อนใครเลย โอเค ชาวธนูมาดูกันเดือนนี้นะ ดวงของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ว้าว ขึ้นมาเป็น10เหรียญเลยนะ ชาวธนูสงสัยว่าจะได้รับทรัพย์กันละในเดือนนี้นะคะ เรื่องของการงานก่อนเนาะ เห็นว่านะรายได้นะคะที่มาจากงานค่อนข้างดีนะ ชาวธนูจะมีงานนะคะเพิ่มมากขึ้นอีกนะ จะได้มีงานเพิ่มงานเสริมงานใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นมา หรือคุณมี plan มีโปรเจกต์ที่จะเริ่มต้นทำอะไรเพิ่มมากขึ้นในช่วงเดือนนี้ได้นะคะ สามารถเริ่มต้นธุรกิจใหม่ เริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ในสิ่งที่คุณคิดหรือว่าวางแผนว่าจะทำมันเห็นเงินด้วย เห็นรายได้ที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นใครคิดว่าจะมีงานเสริมงานเพิ่มทำได้แล้วนะคะ เดือนนี้เด่นมากเลยนะ เพราะคุณจับงานมากกว่าหนึ่งอย่างแล้วรายได้มันเข้ามาค่อนข้างดีอาจเห็นเงินเป็นกอบเป็นกำได้ด้วยนะคะทำอะไรที่มีความเสี่ยงทำให้เป็นเวลาฟรีแลนซ์นะหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างชาติหรือโลกออนไลน์ก็ดีมากนะคะ เรื่องของการงานระวังนิดนึงนะยังมีเกณฑ์ที่อาจจะมีความเสียหายเรื่องงานเกิดขึ้นนะคะ ความเสียหายตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องความรู้สึกได้นะ รู้สึกเบื่อหน่ายกับงานบางเรื่องบางอย่างนะคะ หรือมีความเสียหายเกิดขึ้นทำให้คนรู้สึกเซ็งถ้าแปลว่ามันไม่ได้เสียหายเยอะมากหรอกนะทำให้เราแค่รู้สึกแย่กับความผิดพลาดหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้นั่นเอง เรื่องของงานนะ ยังไงน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นละ มีการเริ่มอะไรใหม่ๆ มีไอเดียใหม่ๆนะคะ มีการปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ที่มันดูว่าจะลงตัวแล้วก็ smooth แล้วก็ไปได้ไกลกว่าเดิมด้วยนะ ส่วนในภาพการเงินอย่างที่บอกรายได้เดือนนี้เข้ามาดีแล้วก็จะดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ ใครที่มีภาระหนี้สินนะ ก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกันนะ แต่ว่าระมัดระวังเรื่องการใช้เงินนิดนึง The Devil เข้ามาหมายความว่าตัวคุณอาจจะมีเกณฑ์ใช้เงินแบบ เกินความจำเป็นแล้วกันนะคะ ใครที่นะรอเงินก้อนรอเงินใหญ่อยู่คุณจะได้มาแต่อาจจะได้มาไม่ได้เป็นก้อนนะหนึ่งได้แบบทยอยได้รับนะคะสองหรืออาจจะไอเงินก้อนหรือที่ดินหรือทรัพย์สินชิ้นเนี้ยมันทยอยได้หรือถูกเลื่อนหรืออาจจะแบบ มีปัญหาเกิดขึ้นได้แต่ได้ไหมอ่ะมันได้แต่มันอาจจะเจอสถานการณ์นะคะอะไรบางอย่างที่ทำให้ตึงๆเครียดๆได้เหมือนกันเกี่ยวกับเงินหรือทรัพย์สินที่กำลังจะได้มานะคะ เกณฑ์การเดินทางเด่นนะเหมือนกับว่าชาวธนูจะได้เดินทางด้วยนะคะในเดือนนี้บางท่านอาจจะไม่ได้เดินทางแต่วางแผนหรือจองตั๋วแล้วเนาะ ค่ะเรามาดูเรื่องของโชคลาภกันบ้างดีกว่าชาวธนูมีโชคไหมคะเดือนนี้ มีนะชาวธนูเสี่ยงโชคได้อยู่นะคะเห็นว่ามีเกณฑ์ที่จะมีโชคด้วยล่ะในเดือนนี้นะคะสามารถเสี่ยงโชคได้นะใช้ตัวเลขเกี่ยวกับทะเบียนรถนะคะเกี่ยวกับการเดินทางได้นะคะแต่ก็นิดนึงนะอาจจะแบบเสียน้อยแต่ได้เยอะ อ่ะนะคะมีหมายถึงมีเกณฑ์เสียไหมมีแต่เสียไม่มากแต่เวลาได้จะได้มากกว่านะคะส่วนในภาพของความรักกันบ้างคนโสดเป็นอย่างไรนะคนโสดช่วงนี้นิดนึงนะคะต้องระวังหน่อยนะมีเกณฑ์นะใครที่มีคนคุยคุยอยู่จะมีปัญหากันนิดนึงอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องหรือพูดจาหรือทำอะไรให้เราแบบรู้สึกไม่ดีได้เหมือนกันนะคะหรืออีกในหนึ่งก็ระวังคนมีคู่นิดนึงด้วยที่จะเข้ามาใครที่ยังโสดก็สแกนดีๆเลือกได้ก็เลือกไปนะคะมีคนเข้ามานะทั้งคนไกลนะคะที่จะเข้ามานะคนธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันแต่ไพ่บอกเลือกไปก่อนนะคะคุยไปก่อนเลือกไปก่อนยังไม่ต้องชัดเจนอะไรใครที่มีปัญหากันอะไรกันก็อย่าเพิ่งตัดทิ้งไปลองพยายามปรับตัวเข้าหากันก่อนสินะคะว่าไปกันได้หรือเปล่ายังไงเดือนนี้จะมีคนเข้ามาแอบชอบหรือคนที่เราแอบชอบอยู่ก็ได้นะ จะมีการพัฒนาที่ดีขึ้นหรือมีการปรับตัวเข้าหากันดีขึ้นที่ผ่านมาเหมือนคุยกันไม่รู้เรื่องหรือว่าคุยแล้วมีปัญหาเดือนนี้มันดีขึ้นหรือใครที่ยังไม่มีเดี๋ยวเดือนนี้มีเข้ามาแน่ๆก็ลองพยายามปรับและจูนกันดูหน่อยนะคะก็ดูว่าโอเคอยู่นะส่วนว่าความรักของคนที่มีคู่แล้วนะคะ คนมีคู่เด่นเรื่องการเดินทางจังเลยก็ว่าคุณน่าจะได้เดินทางกับคู่หรือคนรักนะคะเรื่องของความรักนะคะในช่วงเดือนนี้ก็ดูดีนะความสัมพันธ์ก็ดูรักกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นมีบ้างนิดหน่อยเรื่องความเป็นตัวเองความเอาแต่ใจนะคะความเจ้าอารมณ์หรือความที่เรา ตีสของเราก็ได้มีความเป็นตัวเองเข้ามาเยอะนิดนึงก็กุ้งก็มองว่ามันเป็นปัญหาเล็กน้อยนะอาจจะมีช้อยส์ใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันมีคนเข้ามาปรับลายก็ไม่ได้ชัดเจนอะไรนะคะ แต่ก็ เลือกได้นะคะมีเข้ามาให้เลือกได้แต่เรามีคู่แล้วเราก็ค่อนข้างจะชัดเจนอะเนาะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรส่วนในภาพของสุขภาพกันบ้างค่ะ ชาวธนูค่ะเดือนนี้สุขภาพ ควรต้องระวังเรื่องอะไร ระวังปัญหาเกี่ยวกับมือนะคะมือและแขนเนี่ยมือแขนข้อมือนะคะอาจจะมีปัญหาได้นะอาจจะล็อกปวดเมื่อยระวังเรื่องสายตาด้วยนะคะ เรื่องของสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำอยากบอกอยากเตือนคุณในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่อยากแนะนำอยากบอกอยากเตือนอะไรไพ่ก็บอกว่านะชาวธนูค่ะอย่ากังวลและคิดมากจนเกินไปกับสถานการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันให้พยายามคิดบวก มันเหมือนกับว่าเดือนนี้มันอาจจะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นแต่มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกนะคะเรามองให้เป็นบวกหรือพยายามมองในมุมที่ต่างออกไปมองหลายๆมุมหลายๆด้านเราจะเห็นทางออกทางแก้ไขได้เดือนนี้มันมี The Devil มีคนถือดาบซ่อนข้างหลังเข้ามาเพราะฉะนั้นก็ระวังนิดนึงอาจจะมีบ้างนะคนที่นินทาลับหลังคนที่แอบทำอะไรลับหลังนะคะแต่ถามว่าสร้างความเสียหายไหมกุ้งก็ว่าไม่นะไม่น่าจะทำความเสียหายอะไรได้ ของสิ่งใดที่หายไปอาจจะได้กลับคืนมาหรือลูกน้องลูกหนี้อาจจะมีการเอาเงินกลับมาคืนได้เหมือนกันในเดือนนี้แต่กลับมาก็ยังไม่ค่อยแบบ เต็มที่เท่าไหร่นะ <laughs> กลับมาแบบ ถ้าเป็นลูกหนี้หรือเงินนะกลับมาก็ยังมีแบบนิดนึงอะนะคะยังไม่ได้ 100% หรือยังมีการต่อรองหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเป็นของหายก็น่าจะได้กลับคืนมาได้เดือนนี้ค่ะโอเคสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมในบทสรุปของคุณนะคะ มีแต่ไพ่พลาทั้งนั้นเลยนะ ทุกๆการตัดสินใจนะไม่ว่าคือเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องเลือกสรรคัดสรรหรือมีความคิด create สร้างสรรค์อะไรหลายๆเรื่องหลายๆอย่างเลยจินตนาการคุณมาเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะมีไอเดียอยากคิดอยากทำอะไรหรือต้องตัดสินใจอะไรเยอะเพราะฉะนั้นน่ะ ให้ทบทวนนะให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจอะไรก็ตามกลับมาทบทวนตัวเองนะอะไรที่เหมาะกับเรามากที่สุดอะไรที่ดีที่สุดอะไรที่จะเป็นทางของเราจริงๆนะคะเราจะได้ตัดสินใจในเดือนนี้แหละนะคะทุกๆเรื่องนะเน้นว่าทุกๆเรื่องนะคะแต่ขอให้ไตร่ตรองให้ดีกับทุกๆเรื่องนั่นแหละไม่ต้องรีบนะใครที่คิดว่าจะเริ่มจะไปร่วมมือร่วมทำอะไรกับใครเดือนนี้ก็สามารถที่จะทำได้หรือแม้แต่เรื่องของความรักนะคะก็น่าจะมีการสตาร์ทนะสตาร์ทการตกลงการคุยกันที่ชัดเจนของคนโสดนะคะส่วนคนมีคู่น่าจะได้เดินทางนะคะหรือโดดเด่นในเรื่องของคิดแผนวางแผนที่จะเดินทางนั่นเองก็ดูดีนะคะสำหรับภาพรวมของชาวธนูเนาะอ่ะเรามาดูการทำบุญกันบ้างทำบุญอย่างไรให้ปังให้เฮงในเดือนนี้ค่ะ เน้นอยากให้ทำบุญกับผู้ป่วยโรคร้ายนะ ผู้ป่วยโรคร้ายคือผู้ที่ป่วยหนักๆมากๆผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยระยะสุดท้ายผู้ป่วยซึมเศร้านะคะเราสามารถนะจะทำบุญด้วยการ ร่วมทำบุญด้วยเงินนะร่วมบริจาคได้หรือจะเป็นทรัพย์สินของมีค่าก็ได้นะคะเป็นมูลนิธิเป็นองค์กรระดับโลกเลยก็ได้สามารถทำได้ถือว่าเป็นบุญทั้งสิ้นกับการที่เราช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั่นเองนะคะโอเคขอบคุณชาวธนูมากๆเลยนะที่ติดตามรับฟังคลิปนี้นะคะขอบคุณที่ยังรอแล้วก็ยังติดตามกันด้วยท่านใหม่ๆที่เข้ามาอย่าลืม subscribe นะคะเดือนหน้าเจอกันแต่ถ้าอยากจะถามเพิ่มเติมนะในดวงที่เป็นของคุณเองจริงๆก็แอดไลน์มาคุยกันได้นะคะที่ LINE @kungchae ค่ะขอบคุณมากๆขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านโชคดีทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับกุ้งแช่นะคะอย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะแล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะก็จะมีคลิปต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย